ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ โอ้ไม่ โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เฮ้รอฉันด้วย ไม่ต้องห่วง ไปกันเถอะ
Hey ya, hey ya, hey ya, yeah, yeah!
นี่ไปกันเถอะ ใช่ มาถึงแล้ว คุณทำดีมาก